ฟ้อนกิงกะหล่าเป็นศิลปะการแสดงอย่างหนึ่งของชาวไทยใหญ่ โดยมีความเชื่อมาจากพุทธศาสนากิงกะหล่า ในความหมายตามสารพจนานุกรม คือชื่อของกินนรหรือกินรี ใช้พูดในภาษาไทยใหญ่ หมายถึงสัตว์หิมพานต์ที่มีท่อนล่างเป็นนก ท่อนบนเป็นคน ได้รับอิทธิพลการฟ้อนมาจากประเทศพม่า โดยมีชื่อว่าฟ้อนนกเก็งในยา ชุดนี้นำเสนอศิลปะฟ้อนการแสดง และศิลปะงานหัตถกรรมฝีมือภูมิปัญญาท้องถิ่น ผ่านชุดกิงกะหล่าทองคำ มิสแกรนด์จันทบุรี ชุด เอาคนรักของกูคืนมา มนตราผาจ้าน ชุดนี้ได้รับแรงบันดาลใจมาจากพิธีกรรมทำคุณไสยผาจ้าน หรือเรียกอีกชื่อว่าพิธีผูกจิต เป็นพิธีกรรมความเชื่อทางไสยศาสตร์ของชาวล้านนาที่มีมาตั้งแต่โบราณ เชื่อกันว่าหากหญิงใดทำพิธีผาจ้าน ด้วยคาถามนตราทางไสยศาสตร์ และพิธีกรรมอันเร่าร้อน จะทำให้ชายที่เรารักหลงไหลและโหยหาในตัวเรา และนี่คือชุด เอาคนรักของกูคืนมา มนตราผาจ้าน ผีกะ ผีตามความเชื่อในดินแดนล้านนา ผีกะจะต้องเลี้ยงด้วยของสดของดิบ หากเลี้ยงดีผีถูก ผีกะจะมอบความโชคดีให้เสมอ แต่ถ้าเลี้ยงไม่ดี ผีกะจะบันดาลความโชคร้าย และโรคภัยไข้เจ็บแก่ผู้เลี้ยง ชุดออกแบบและตัดเย็บโดยห้องเสื้อหงสาวดีเชียงใหม่
วายน่ากลัวมาก วายน่ากลัวมากน่ากลัว เลียแล้วผีกาเลียแล้ว โอ้ยถามว่ากินไหมเร็วกินไหมไม่กินผีกาเลียแล้วผีกาเลียแล้ว ไม่กินไม่กินอยาก
มิสแกรนด์นราธิวาส ชุด Bloom Flower ดอกไม้บาน ได้รับแรงบันดาลใจมาจากเทศกาลเชียงใหม่ Flower Festival โดยได้นำดอกไม้นานาพันธุ์มาประดับตกแต่งชุดที่ออกแบบจากการแต่งกายของชนเผ่าในพื้นที่ของภาคเหนือ มาประยุกต์ให้มีความโมเดิร์นทันสมัย แต่ยังคงกลิ่นอายของความเป็นชนเผ่าพื้นเมืองในภาคเหนือ และชุดชาติพันธุ์ล้านนาเอาไว้อยู่คู่กับยุคสมัยนี้ได้อย่างลงตัว ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อบ้าน มอโอเวอร์ คือหมู่บ้านน้ำบ่อน้อย ที่เป็นกลุ่มชาติพันธุ์ปกากยอที่นับถือผีมาก่อน และเป็นหมู่บ้านที่ไม่กินเนื้อสัตว์ทั้งหมู่บ้าน ไม่มีน้ำประปา ไม่มีไฟฟ้าใช้ และมีสิ่งที่ชาวบ้านนับถือคือบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ ที่เจอแค่บ่อเดียวทั้งหมู่บ้าน เลยทำพิธีให้บ่อน้ำนี้เป็นบ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ของหมู่บ้าน เราจึงได้อัญเชิญน้ำมนต์จริงๆมาใส่ในขัน ชุดนี้ได้ทำเครื่องประดับและเครื่องเงินแท้ทั้งชุด โดยหมู่บ้านห้วยต้มที่เป็นกะเหรี่ยงแท้ๆ จากวิถีชีวิตของเขาช่วยกันทำด้วยหัวใจจริงๆ ออกแบบและตัดเย็บโดย บอส ละอ่อนลี เอ็น บี Phoenix มิสแกรนด์พะเยา ชุด ฟ้อนผีมดผีเมง คือประเพณีการฟ้อนผีของชาวล้านนา คล้ายกับการลงผีหรือเข้าทรง ผีเจ้าพ่อของท้องถิ่นอื่น นิยมเรียกกันว่า ฟ้อนผีมดผีเมง ประเพณีฟ้อนผีมดผีเมง เป็นการฟ้อนรำเพื่อสังเวยผีบรรพบุรุษ ซึ่งชาวล้านนานับถือกัน เป็นประเพณีเก่าแก่ที่สันนิษฐานกันว่า ได้รับมาจากชาวมอญ เพราะคำว่าเมง ภาษาล้านนาหมายถึงชาวมอญ การแต่งกายของผู้เข้าร่วมพิธีก็จะคล้ายกับชาวมอญ ประเพณีฟ้อนผีมดผีเมงนี้ จะจัดกันภายในสายตระกูล ตามคติความเชื่อของชาวล้านนา คนเราจะมีผีบรรพบุรุษ ซึ่งหมายถึงผีปู่ย่าตายายญาติผู้ใหญ่ในวงตระกูลที่เสียชีวิตไปแล้ว ยังคอยปกปักรักษาคุ้มครองลูกหลานในวงตระกูล ชุด ยุพราชชาติพันธุ์ ได้รับแรงบันดาลใจมาจากระบำหน้ากากพม่า ที่มีการผสมผสานระหว่างระบำพื้นเมืองพม่า และหุ่นกระบอกพม่า ซึ่งเป็นอัตลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติพันธุ์ไทยใหญ่ ระบำหน้ากากพม่าได้ถูกนำมาประยุกต์และเผยแพร่เป็นวัฒนธรรมร่วมสมัย ผ่านการแสดงของโรงเรียนยุพราชวิทยาลัยจังหวัดเชียงใหม่ ได้รับการชื่นชมอย่างกว้างขวาง และนี่คือยุพราชชาติพันธุ์ ภาพแทนของการเผยแพร่ศิลปะของชาติพันธุ์ สู่โลกสมัยใหม่อย่างกลมกลืนและเคารพถึงคุณค่าของอัตลักษณ์ชาติพันธุ์ไว้อย่างงดงาม ออกแบบและตัดเย็บโดย กฎนิพาหัตถโกศล แบรนด์เชียงคราม สภาพชีวิตความเป็นอยู่ของประชาชนที่อาศัยอยู่ในพื้นที่ ใบพลูจึงอยากเป็นส่วนหนึ่งในการแสดงออกและอยากผลักดันให้ภาครัฐเห็นถึงความสำคัญของพรบอากาศสะอาด เพราะอากาศสะอาดเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานของเราทุกคน อากาศที่เราหายใจหากเราไม่ปกป้องใครจะ มิสแกรนด์แพร่ ชุด เลี้ยงดงพงแสก ชาวลัวต้นกำเนิดพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์แห่งอารยธรรมประเพณีท้องถิ่นเหนือ นามว่าเลี้ยงดง คือพิธีบูชาผีปู่ผีย่า ผู้ปกปักรักษาผืนป่าให้มากไปด้วยความอุดมสมบูรณ์ และความผาสุก หนึ่งในนั้นคือ ยักษ์ปู่แสะย่าแสะ ผู้เรืองฤทธาปาฏิหาริย์
อ๋อปูแสยาแส
บันดาลสิ่งสิริมงคล ชัยนานาทุกประการ แห่งผืนป่าเหนือสยาม ความตามโบราณกล่าวมาว่า มีปู่มีป่า มีย่ามีพร ชุดออกแบบโดย นายกันคชาภากร ห้องเสื้อเทวลุย
ยังไม่ได้เดินมาเลย น่ากลัว
มิสแกรนด์ภูเก็ต
ปิดไฟนะ
ชุด แมงโตลวงตา กิงกะหล่าจำแลง แมงโตหรือก้าโต สัตว์ในหิมพานต์ตามตำราทางพระพุทธศาสนา ได้กล่าวว่าพระพุทธเจ้าได้เสด็จกลับจากการโปรดพระมารดา ณ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ ตามความเชื่อของชาวไทยใหญ่ ที่ถูกนำมาดัดแปลงเป็นระบำพื้นเมือง ซึ่งมักถูกนำเสนอควบคู่กับการฟ้อนนกกิงกาหล่า เปรียบเสมือนการมีหญิงก็ต้องมีชาย มีความอ่อนโยนก็ต้องมีความแข็งแกร่ง วันนี้การเต้นโตหรือฟ้อนนกกิงกาหร่าถูกนำมาดัดแปลงเป็นชุดพิเศษที่รวมสองสิ่งไว้ในร่างเดียว ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย บอสลันห้องเสื้อ เอ็น บี เฟนิกซ์ มิสแกรนด์สงขลา ชุด บุญงามส่างลอง คำว่าส่างลองหรือจางลองหมายถึงนาค ประเพณีปอยส่างลองในจังหวัดเชียงใหม่ จึงถือเป็นประเพณีเก่าแก่ที่สืบทอดกันมาจากรุ่นสู่รุ่น อันเป็นการทำพิธีจัดงานฉลองก่อนบรรพชาเป็นสามเณร
เออเลิศ อีตัวข้างบนน่ะตลกอ่ะ
และอุปสมบทเป็นภิกษุในพุทธศาสนา สตรีชาวไทยใหญ่ผู้เลื่อมใสในพระพุทธศาสนา
สงขลาไอ้นี่ไงไอ้มุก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 
จึงได้น้อมถวายแรงกายแรงใจเป็นอย่างมาก
ไอ้มุกสงขลา
ในงานส่างลองนี้อย่างเต็มเปี่ยม จึงมักพบเห็นเหล่าสตรีไทยใหญ่แบกพระนาคหรือนาคขึ้นบ่าแห่แหนรอบหมู่บ้านหรือรอบโบสถ์ดังบุรุษเพศ เนื่องด้วยการได้แบกพระนาคนั้นเปรียบเสมือนพระนาคเป็นตัวแทนแห่งตนที่จะได้เข้าสู่ร่มกาสาวพัสตร์แทนตนเองที่เป็นสตรีเพศหวังมุ่งสู่พระนิพพานด้วยความเลื่อมใสศรัทธาในบวรพระพุทธศาสนาอย่างแท้จริง
เป็นท่าอิงฟ้าเอ อ
ชุดออกแบบและผีกะเป็นผีขึ้นชื่อทางภาคเหนือตามความเชื่อที่สอดคล้องกับความงามของหญิงสาว ในอดีตกล่าวกันว่าผีกะมีพลานุภาพ หากใครเลี้ยงไว้จะนำมาซึ่งคุณประโยชน์มาให้ โดยเฉพาะในเรื่องของความงาม งานออกแบบจึงนำเสนอความงามที่มีการผสมผสานระหว่างความงามของหญิงสาว และมนต์เสน่ห์ของทางล้านนา โดยหม้อดินที่ถือนั้นเป็นตัวแทนของผีกะตามความเชื่อที่ว่าหม้อดินคือภาชนะที่ไว้เลี้ยงผี ออกแบบและตัดเย็บโดย กฎนิพาหัตถโกศล แบรนด์เชียงคาม
อีบ้าจ่างอีใส่
ทางพระพุทธศาสนา กินกะลาหรือกินนอนหรือกินนารี สัตว์หิมพานต์ที่มีท่อนล่างเป็นนก ท่อนบนเป็นคน เมื่อไหร่ก็ตามที่ชาวไทยใหญ่มีงานประเพณีทางพระพุทธศาสนา หรืองานมงคลต่างๆ สิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้ คือการร่ายรำระบำฟ้อนของกินกะลาของชาติพันธุ์ไทยใหญ่
สวยเนาะ
ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย ห้องเสื้อบ้านไทรทองบายพงศกรสถิตยารักษ์ คนสร้างศิลป์บายอนุชาแพงมา
สวยสวยดีสวย หมดแล้ว อ๋อ อันนี้ชื่ออะไรนะ สระบุรีไง ชื่ออะไรนะคนเนี้ย ชื่ออะไรยูเวงเวง เวนเออ อะไรนะ เออ
ประกอบเข้ากันจนเกิดเป็นชุด
แกหัวแล้วแกหัวแล้วพี่ตั๊ก
ในรูปแบบใหม่ภายใต้แนวความคิดล้านนายังงาม ออกแบบและตัดเย็บโดย สวนสัตว์ตัดเย็บ ดีไซน์บายซู
เออ
ทอง ชุด นารีศรีชาติพันธุ์ เมื่อสาวอาข่าแต่งตัวครบเครื่องสวยน่าตะลึง ตั้งแต่หัวจรดเท้า เครื่องแต่งกายหญิงอาข่าประกอบด้วย หมากที่ประดับตกแต่งเต็มไปด้วยเหรียญและเครื่องเงิน นำเครื่องเงินมาร้อยเรียงปักเย็บบนผืนผ้า ขึ้นลายที่ประยุกต์ใหม่ให้เข้ากับยุคสมัย ส่วนเครื่องประดับนั้นส่วนใหญ่จะถูกเย็บติดกับเสื้อผ้า แต่ก็ยังนิยมสวมเครื่องเงินเป็นกำไลคอและข้อมือ รวมทั้งนิยมประดับหมวกด้วยเครื่องเงิน มาประยุกต์ให้โมเดิร์นตามยุคสมัยในปัจจุบัน ออกแบบโดยห้องเสื้อนกแสกแหกโค้ง ตัดเย็บโดยโอมานจันละออ
เสื้อนกแสกแหกโค้งเลิศ
ชุดผีย่าหม้อนึ่งวิถีโบราณ ถือเป็นพิธีที่สืบทอดกันมานับร้อยปี พิธีกรรมที่ใกล้เลือนหาย แต่พบยายวัย แปดสิบเอ็ด ปี ชาวพะเยา ยังคงถือปฏิบัติในการลงเชิญผีวิญญาณ ปู่ดำ ย่าดำ ช่วยทำนายทายทักรักษาโรค แม้ความเชื่อดังกล่าวในจังหวัดพะเยาอาจจะสูญหายหรือหลงลืมไปบ้างตามกาลเวลา แต่สิ่งที่สะท้อนได้ก็คือ ยาใจที่ผู้ป่วยต้องการเป็นที่พักพิงสุดท้าย เพราะพวกเขามีความเคารพเชื่อถือในสิ่งศักดิ์สิทธิ์ไว้อย่างเหนียวแน่นจนถึงปัจจุบัน ชุดออกแบบและตัดเย็บโดย อาหมวยพรีเซนเตอร์ไทย สี่เก้า หรือเยา ที่อาศัยอยู่ทางภาคเหนือของประเทศไทย ไหมพรมสีแดงถูกเรียบเรียงทีละเส้น เป็นเครื่องประดับคอเสื้อที่สวยงามลายปักที่แสดงถึงความตั้งใจ ในการประดิษฐ์คิดค้น ลายที่เป็นเอกลักษณ์และบ่งบอกถึงจุดเด่น สีสันที่สะดุดตา ชุดนี้จึงถูกรังสรรค์ขึ้นด้วยเอกลักษณ์ของชาติพันธุ์นำมาเป็นจุดเด่นที่นำสายตา และการตัดเย็บในรูปแบบแฟชั่นสมัยนิยม เครื่องประดับเงินถูกนำมาใช้ในรูปแบบ Headpiece และในส่วนของชุดที่นำเครื่องประดับเงินเป็นส่วนประกอบหลัก ชุดออกแบบและตัดเย็บโดยมิงมองดีไซน์เชียงใหม่
นี่ประกวดชุดว่ายน้ำเหรอ